สวัสดีครับ หลังจากคราวที่แล้วเนาะก็มาหาคุณหมอนะฮะ คุณหมอก็ให้รีเทนเนอร์มาใส่ฟันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็ยังเคืองๆมันไม่สะดวกปากอะไรเงี้ย แต่มาคราวนี้เนี่ยคุณหมอนัดมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่านัดมาทำไมนะฮะ แต่ว่ามาเซอร์ไพรส์มาก คุณหมอบอกว่ามีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้ฟันปืนเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเรียกว่าพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว สิ่งสิ่งนั้นมันก็เรียกว่า วี ดี ซี Removable Veneer ดูปากนะครับ อีกรอบหนึ่ง วี ดี ซี Removable Veneer
วีเนียร์
Veneer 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 คือการเคลือบฟัน เดี๋ยวปืนจะมาทำให้ดูว่า มันจะทำให้ฟันที่เป็นแบบเนี้ย ดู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  สภาพ ที่มันทุเรศแบบเนี้ย มันจะดูดีขึ้นมาได้ยังไงนะครับนะฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปข้างในดู เพราะว่าคุณหมอเรียกแล้ว ว่าจะใส่ ไอตัวเคลือบฟันตรงเนี้ยที่เรียกว่า วี ดี ซี Removable Veneer อย่างเงี้ยมันจะดูทำให้ฟันเรา เปลี่ยนไปได้ยังไง สวยขึ้นแค่ไหน มั่นใจแค่ไหน เจอกัน
สวัสดีครับคุณปืนครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
ก็ครั้งที่แล้วเราได้พิมพ์ปากทำตัว วี ดี ซี Removable Veneer เนอะตัวนี้เราจะมาแทนตัวที่เป็น
ครับ
Retainer เนี่ยลองมาดูซิว่าเปรียบเทียบระหว่างไอ้ Retainer ที่ใส่ไปที่แล้วกับตัว วี ดี ซี Removable ตัวนี้ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะใส่
ฮะ
คุณปืนเลยนะครับ
เห็นไหมตะกี้นี้ก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะใส่ตัวนี้เข้าไป คนละเรื่องกันเลย ยิ้มออกมา
ได้ฟันขาวเลยใช่
มัน เลิศ รู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกแบบเวลาจะด่าใคร หรือรู้สึกว่าจะคุยกับใครจะอะไรยังไงกับใครเนี่ย เต็มที่เลยเรายิ้มเต็มที่ว่ารู้สึกว่าฟันเรามันเปลี่ยนไป ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆที่แบบ
ครับ
พลิกชีวิตของปากตัวเองครั้งนี้เพราะเป็นคนที่ใช้ปากเก่งอยู่แล้วไงในส่วนใหญ่มันใช้คุยกับคนเนาะทำงานนั้นนั่นนี่ทำงานด้วยปากอยู่แล้วไงแต่ถ้าเราแบบมีฟันตรงนี้รับรองเลย เชื่อว่าจะทำให้คนที่เราทำงานด้วยรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไร สบายอกสบายใจอ่ะเวลาเห็นฟันเราไม่ใช่ยิ้มไปฟันอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Capture
My love, but you did not reply.